ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าป้าแต๋นเนี่ยครับอาจจะถูกแจ้งความอีกแล้วนะครับ ก็จะมีคนเนี่ยเขาจะไปแจ้งความป้าแต๋นนะฮะในข้อหาแจ้งความเท็จนะครับ ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือว่าประชาชนเสียหาย ในส่วนนี้ครับก็จะมีโทษนะฮะสูงสุดเนี่ยคือจำคุก 6 เดือน ปรับอีก 10,000 บาทนะฮะถ้าสมมติว่าผิดจริงนะครับ อันนี้คือโทษสูงสุดนะครับ แต่ทีนี้ถามว่าป้าแต๋นเนี่ยจะผิดจริงหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาดูนะครับ มาดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่ป้าแต๋นไปแจ้งความนั้นน่ะมันคืออะไรนะครับ สืบเนื่องเรื่องนี้นะครับ ก็มาจากที่ว่า มีคนนะครับเอาบัญชีของป้าแต๋นเนี่ยไปโพสต์ใน Facebook นะครับ แล้วก็บอกว่าช่วยกันบริจาคเงินให้ป้าแต๋นหน่อยนะครับนู่นนี่นั่นนะฮะตามรายละเอียดนะครับเท่าที่เรารู้ข่าวกันมานั่นนะครับ ซึ่งป้าแต๋นเนี่ยตัวป้าแต๋นเองก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เปิดรับบริจาคเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินขนาดนั้นนะฮะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปิดรับบริจาคเงิน ทีนี้นะครับ เมื่อมีคนไปโพสต์ปุ๊บเนี่ยป้าแต๋นตัวเองนะครับที่ไม่ได้เปิดรับบริจาคก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้รับความเสียหาย ดังนั้นก็เลยไปแจ้งความนะครับ ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าป้าแต๋นเนี่ย ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดรับบริจาค หรือว่าการที่โพสต์เบอร์บัญชีไปอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่เกี่ยวข้องเลย เราไม่ได้เปิดรับบริจาคนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ป้าแต๋นไปแจ้งความ ทีนี้จะเป็นความผิดฐานแจ้งความเท็จหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาดูกันนะฮะว่าสิ่งที่ป้าแต๋นพูดออกมาเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติว่าสมมตินะ อันนี้เป็นเรื่องสมมตินะครับ ถ้าสมมุติว่าป้าแต๋นเปิดรับบริจาคนะครับ แต่ว่าไปแจ้งกับคนอื่นๆนะรวมทั้งไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะฮะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ได้เปิดรับบริจาคเลยนะครับไอคนที่เอาไปโพสต์เนี่ยเอาไปโพสต์เองโดยที่เราไม่รู้เรื่องอย่างนี้นะฮะถ้าสมมุติว่าป้าแต๋นรู้เห็นเป็นใจ แต่ไปแจ้งความว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็ถือว่าป้าแต๋นนะครับมีความผิดในข้อหาแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน ซึ่งทำให้เจ้าพนักงานเนี่ยเขาเดือดร้อนนะครับ หรือว่าได้รับความเสียหายนะฮะหรือว่ามีคนอื่นได้รับความเสียหายเนี่ย อันนี้ก็เป็นความผิดนะครับในข้อหาแจ้งความเท็จนะฮะ ก็ต้องรับโทษกันตามกฎหมายนะครับ ก็คือถ้าป้าแต๋นเนี่ยรู้เห็นเป็นใจในการเปิดรับบริจาค แต่ว่าไปแจ้งตำรวจว่าไม่เกี่ยวข้องไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลย อันนี้ป้าแต๋นจะมีความผิดนะครับ ก็ว่ากันตามข้อเท็จจริงนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ทั้งหมดที่ป้าแต๋นไปแจ้งความเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ ก็คือมีคนเนี่ยเอาเบอร์บัญชีไปนะครับ แล้วก็ไปเปิด รับบริจาคเองนะฮะ โดยที่ป้าแต๋นเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลยนะฮะถึงแม้ว่าเงินเนี่ยจะเข้ามาในบัญชีก็จริง แต่ว่าด้วยเจตนาแล้วก็ด้วยข้อเท็จจริงต่างๆ เราเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องเลยนะครับ อยู่ๆมันเอาเบอร์บัญชีเราเนี่ยไปโพสต์รับบริจาคเองนะครับ โดยที่เราไม่ได้รับโดยที่เราไม่ได้อนุญาตนะฮะถ้าตรงนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ แล้วป้าแต๋นไปแจ้งความเนี่ยก็ไม่เป็นความผิดนะฮะดังนั้น ถ้าเกิดว่าป้าแต๋นพูดความจริงเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะครับ ถ้าหากว่าจะมีคนไปแจ้งความว่าเราแจ้งความเท็จต่อเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ อยู่เฉยๆนะฮะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ เพราะว่าความจริงก็คือความจริงครับ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็ไม่เป็นความผิดครับ